Harrypotter ภาค เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะทุกคนตัดสินใจออกตามหาฮอร์ครักซ์นะคะ ซึ่งบิลกับเฟลอร์แต่งงานกันเนาะเป็นพินัยกรรมของศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ที่ชอบบ้านของอันนั้นด้วยอะเลิฟกู๊ดอะก็ไม่อยากให้ใครสูญเสียแล้วนะ ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแล้วนะ แต่แบบ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกับบุมบีมนักเขียนนามปากกาปีกฟันไรเตอร์ในช่วงนักเขียนพาดูกันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะหนังที่บุมบีมจะมาพาดูก็คือ Harry Potter ภาค เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะทุกคนซึ่งก็คือตอนเครื่องรางยมทูตนั่นเองค่ะ ก็คือเป็น part แรกเนาะก็เพราะว่าเรามาเมาส์หนังเราก็ต้องเมาส์เป็น part part ไปนะคะ แต่ถ้าว่าถ้าเป็นหนังสือก็คือแบบเป็นเล่มเจ็ดจบเลยนะคะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยนะคะทุกคนก็คือเป็นเล่มเจ็ดแล้วก็จบเลย แต่ว่าหนังเขาแบ่งเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเมาส์ เจ็ดจุดหนึ่ง กันก่อนค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปเมานะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบีมด้วยนะคะ กดแล้วหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วไปเมากันค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความรู้สึกความประทับใจในภาคนี้นะคะทุกคน เราขอเมาเนื้อเรื่องย่อของภาคนี้ให้ฟังก่อนนะคะสำหรับภาคนี้นะคะ หลังจากที่เกิดการสูญเสียในภาคที่แล้วนะทุกคนเป็นการสูญเสียที่แบบว่าโอ้โหมโหฬารแบบเป็นการสูญเสียบุคคลที่ยิ่งใหญ่มากๆไปนะคะแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่นะคะ ก็ตัดสินใจไม่กลับไปเรียนที่ฮอกวอตส์ในปีที่เจ็ดปีสุดท้ายนะคะแฮร์รี่นะคะก็ออกจากบ้านตระกูลเดอร์สลีย์และก็คือตัดสินใจออกตามหาฮอร์ครักซ์นะคะ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนวิญญาณของลอร์ดโวลเดอมอร์เพื่อทำลายทิ้ง แล้วก็เพื่อที่จะไปต่อสู้กับลอร์ดโวลเดอมอร์ในตอนท้าย แล้วก็กำจัดลอร์ดโวลเดอมอร์ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ ส่วนรอนนะคะก็ยังอยู่ที่บ้านกับตระกูลวิสลีย์แต่ว่าก็มี plan ที่จะออกไปกับแฮร์รี่เหมือนกันไปตามหาฮอร์ครักซ์เหมือนกัน ส่วนเฮอร์ไมโอนี่นะคะ ก็คือตัดสินใจลบความทรงจำพ่อกับแม่ของตัวเองเลยค่ะว่าคือมีลูกสาวอย่างฉันอยู่ในชีวิต เพราะว่าห่วงความปลอดภัยของพ่อแม่ด้วย แล้วก็ไม่อยากให้พ่อแม่เป็นห่วงออกตามหาเธอด้วย เพราะว่าเธอก็รู้ว่า ในเมื่อตัดสินใจที่จะไปกับแฮร์รี่แล้วตัดสินใจที่จะ ออกไปผจญภัยกับแฮร์รี่ไปตามหาฮอร์ครักซ์ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายวันไหนไง ก็คือแบบว่าทำให้พ่อแม่เข้าใจว่าไม่เคยมีลูกอย่างเธอดีกว่าเงี้ยคือแบบปวดใจมากทุกคน ก็คือแบบเปิดภาคมาก็คือหน่วงมากหน่วงตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าแบบเฮอร์ไมโอนี่เสียสละมากทุกคน แล้วในภาคนี้บิลกับเฟลอร์แต่งงานกันเนาะพี่ชายของรอนกับเฟลอร์เดลกูแต่งงานกันแล้ว ก็มีความแบบเอ่อรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์เอาพินัยกรรมไปให้แฮร์รี่รอนกับเฮอร์ไมโอนี่ด้วย เป็นพินัยกรรมของศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ที่เขียนมอบไว้ให้กับแฮร์รี่รอนกับเฮอร์ไมโอนี่อ่ะทุกคน ก็คือแฮร์รี่ก็จะได้แบบลูกสนิทลูกแรกที่ตัวเองอ่ะกลืนเข้าไป เออ แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ได้เหมือนกับนิทานสามพี่น้องเนาะ นิทานบีเดิลยอดกวีทุกคน เออ เล่มนี้เลยนะ เป็นนิทานบีเดิลยอดกวี แล้วก็รอนก็ได้เป็นเครื่องแบบว่า Deluminator ของศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ เป็นที่แบบดูดดวงไฟอ่ะของดัมเบิลดอร์ที่แบบว่าภาคแรกอ่ะตอนที่ดัมเบิลดอร์แบบว่าใช้ ใช้ในการแบบปิดไฟที่ถนนนะทุกคน อันนั้นแหละก็คือได้รับเป็นพินัยกรรม หลังจากนั้นก็มีความแบบผจญภัยกันทุกคนไปตามหาฮอร์ครักซ์ในที่ต่างๆนะคะ ก็จะมีเบาะแสนั่นนู่นนี่เนาะ อย่างเช่นแบบเห็นสร้อยที่เป็นฮอร์ครักซ์อยู่ในคอของอัมบริดจ์ที่กระทรวงเวทมนต์ก็ต้องเข้าไปกระทรวงเวทมนต์เพื่อที่จะไปเอาสร้อยเส้นนั้นอะไรเงี้ย มีความถูกนักล่าต้อนเพราะว่าลอร์ดโวลเดอมอร์แบบเหมือนจ้างนักล่าเอาไว้แบบล่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับลอร์ดโวลเดอมอร์ก็คือเหมือนกับว่าสัญลักษณ์ก็คือถ้าใครพูดชื่อลอร์ดโวลเดอมอร์โวลเดอมอร์นักล่าก็คือจะพุ่งไปเลยไปหาคนคนนั้นเลยอย่างเงี้ยคือต้องเรียกว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครเท่านั้นถึงจะไม่ถูกจับนะทุกคน แล้วก็มีความแบบถูกจับไปคฤหาสน์มัลฟอยกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบวุ่นวายมากสำหรับภาคนี้ก็คือภาค เจ็ดจุดหนึ่ง ก็เป็นภาคตามหาฮอร์ครักซ์นะคะแต่ว่าแฮร์รี่จะตามหาฮอร์ครักซ์ได้กี่ชิ้นแล้วก็ได้รู้อะไรเกี่ยวกับฮอร์ครักซ์บ้างก็ต้องไปดูในเรื่องนะคะทุกคน ก็สำหรับเนื้อเรื่องย่อก็มีประมาณเท่านี้นะ ส่วนสิ่งที่เราประทับใจในภาคนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่ามีเยอะมากทุกคนมีเยอะมาก เพราะว่าเป็นภาค เจ็ดจุดหนึ่ง ที่แบบอัดแน่นเหมือนกัน อัดแน่นมากๆ ก็อย่างเช่นตอนเปิดมาเนาะเราประทับใจที่เฮอร์ไมโอนี่อ่ะลบความทรงจำพ่อกับแม่ เพราะว่าเฮอร์ไมโอนี่อ่ะแบบเหมือนแบบเหมือนเรากำลังจะไปตายแล้วแบบสิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือห่วงพ่อกับแม่ เออ และพ่อกับแม่ก็คือแบบต้องปลอดภัยอ่ะ แล้วก็ต้องให้พ่อกับแม่แบบไม่ต้องเป็นห่วงเราอย่างเงี้ย เออแบบมันมันซึ้งมากแล้วก็ประทับใจมาก แล้วก็เออฉากที่แบบว่าไปตามหาฮอร์ครักซ์แต่ละฉากสนุกมาก อย่างเช่นแบบที่ไปกระทรวงเวทมนต์อ่ะ กระทรวงเวทมนต์ตอนนี้ก็คือแบบเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์แล้วคนเก่าตายแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็พวกแบบลอร์ดโวลเดอมอร์ก็คือกลุ่มอำนาจ แล้วก็เปลี่ยนรูปปั้นใหม่แบบมาเกิลแบบถูกกดลงอะไรอย่างเงี้ยแบบโหทุกคนแบบรายละเอียดแบบมาก เราชอบความที่แบบว่าแฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่ปลอมตัวเข้าไปในกระทรวงเวทมนต์ก็แบบเอ้ยทุกคนแบบ นักแสดงเล่นดีมาก เหมือนแฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่ปลอมตัวไปจริงๆ เพราะว่ามีความแบบโบ๊ะบ๊ะเนาะมีความโบ๊ะบ๊ะนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ย แล้วก็ชอบความที่ เอ้ยภาคนี้มีการสูญเสียอีกแล้ว มีความสูญเสียแบบ เอาบุคคลสำคัญอีกแล้ว บุคคลที่เราชอบมาก อืม ก็คือตอนจะจบภาคนี้อะเนาะเกิดความสูญเสียอีกแล้ว แล้วก็ภาคนี้เราประทับใจน้องมัลฟอยของเราอีกแล้ว เพราะว่า น้องมัลฟอยมีความช่วยแฮร์รี่เบาๆนะทุกคนตอนที่แบบแฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่ถูกจับไปใช่ปะ ก็เฮ้ยทุกคน มีความแบบ ยังไงดี ตอนที่ถูกจับไปที่คฤหาสน์มัลฟอยอะ มัลฟอยก็คือรู้เต็มอกแล้วว่าแฮร์รี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ไม่มีความที่ไม่ใช่อ่ะ แต่แบบมัลฟอยคำพูดแรกที่พูดก็คือว่าหน้าเขาไปโดนอะไรมา ก็คือ ห่วงอะเราคิดว่าห่วงคือถึงจะเป็นเพื่อนกัดตีกันให้ตายยังไงก็คือฆ่ากันไม่ลงอะทุกคน ถ้ามัลฟอยบอกว่าใช่คนนี้คือแฮร์รี่ก็คือลอร์ดโวลเดอมอร์มาแล้วนะ ลอร์ดโวลเดอมอร์ก็คือมาฆ่าแฮร์รี่ได้แล้วอะแต่มัลฟอยกลับบอก เบลลาทริกว่า ไม่รู้อะผมไม่แน่ใจหน้าเขาไปโดนอะไรมาอะไรเงี้ย คือรู้เต็มอกเลยว่าคือแฮร์รี่แต่แบบ ด้วยความที่ จะบอกก็ ก็กลัวเขาตายอะเรารู้สึกนะ เพราะว่าอย่างที่บอกบ้านสลิธีรินไม่ใช่เป็นบ้านคนชั่วแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นหรอก แต่ก็มีคนชั่วแหละ แต่แบบ มาน้องมัลฟอยก็มีความ ก็กัดกันมาตลอด ก็มีความอยากเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนแรกอะเนาะตอนที่แบบ ภาคหนึ่งอะก็มีความ ฉันเดรโกมัลฟอยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีความอยากเป็นเพื่อนกับแฮร์รี่แต่แฮร์รี่ปฏิเสธไงก็เลยกลายเป็นคู่กัดกันเงี้ย แล้วน้องก็ไม่ได้บอกเต็มที่ว่าเฮ้ยเนี่ยแฮร์รี่ฆ่ามันเลยไม่ใช่ feel นี้เป็น feel แบบหน้าเขาไปโดนอะไรมา ก็คือห่วงทุกคนก็มีความห่วงอยู่ก็เลยแบบประทับใจน้องชอบน้องในภาคนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือภาคเนี้ย ตอนที่เพื่อนๆสามคนแฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่ได้ฮอร์ครักซ์มาแล้วแล้วก็เอาฮอร์ครักซ์แขวนไว้ที่คอแล้วแบบฮอร์ครักซ์มันชอบปั่นนะทุกคนปั่นปั่นจิตอะปั่นจิตให้คนที่สวมใส่อยู่ รู้สึกไม่โอเค รู้สึก เอ้ยแบบ หน่วงอันนั่นนู่นนี่คิดมากคิดเยอะ น้อยใจอะไรเงี้ยจนแบบรอนน้อยใจเฮอร์ไมโอนี่กับแฮร์รี่ทั้งๆที่แบบก็ไม่มีอะไรเลยนะ แต่แบบรอนก็มีความเปิดวิทยุฟังทุกวันว่าครอบครัวของตัวเองตายไหมอะไรแบบมีความห่วงครอบครัวมีความเครียดนั่นนู่นนี่จนแบบรอนหนีไปจากเฮอร์ไมโอนี่กับแฮร์รี่อย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเห็นรอนตอนภาคสี่เหมือนกันนะที่แบบรอนงอนแฮร์รี่อย่างเงี้ย อืม ก็เป็น feel ประมาณนั้น แต่แบบมันหนักกว่าเพราะหนีไปเลยอย่างเงี้ย แล้วเฮอร์ไมโอนี่ก็คือร้องไห้อีกแล้ว รอนทำให้เฮอร์ไมโอนี่ร้องไห้อีกแล้วอะทุกคน อืม แล้วเราก็มีความแบบ ชอบตอนที่เขากลับกลับมาเจอกัน อืม แล้วก็ไปทำลายฮอร์ครักซ์ด้วยกัน ก็คือแบบมิตรภาพอะแฮร์รี่กับรอน โกรธกันแทบตาย อะไรยังไงก็คือเพื่อนนะเนาะ รอนก็พอถอดสร้อยทิ้ง แล้วก็หนีไป แล้วก็ได้สติทุกคนแบบเออ แล้วก็หายตัวแล้วก็มาเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีความแบบใช้ของที่ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ให้ให้เป็นประโยชน์ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เหมือนแบบมองทุกอย่างขาดไว้ตั้งแต่แรกอะ คือมองขาดไว้ตั้งแต่ตอนที่ตัวเองยังไม่เสียชีวิต ก็คือมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนไขปริศนา แล้วก็ชอบบ้านของอันนั้นด้วยอะเลิฟกู๊ดอะ เออ ดูแบบ น้องน้องเป็นคนอินดี้ บ้านน้องก็อินดี้ พ่อน้องก็อินดี้ อินดี้หมด แต่แบบแอบเกลียดพ่อน้อง จริง เพราะว่าแบบ นะ แต่แบบก็เข้าใจได้ เพราะว่าพ่อน้องก็มีความห่วงลูกอะเนาะ ลูกถูกจับไป ลูน่าเลิฟกู๊ดถูกจับไป ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ต้องห่วงลูกอะเป็นอันดับแรก แต่แบบ ก็ ก็แอบเคือง แอบเคืองนิดนึงว่า เออ ก็ไม่น่าทำแบบนั้น แต่แบบ ด้วยความห่วงลูกก็เข้าใจอยู่อย่างเงี้ย เออ แล้วก็ชอบนิทาน วีเดิลยอกวี นิทานสามพี่น้อง อืม ที่แบบเล่าเล่ามาแล้วก็เห็นเป็นฉาก เป็นฉากแบบ เอ้ย ทุกคนทำดีมาก สำหรับภาคนี้คือเอฟเฟกต์อะไรดีแบบ ดีก็คือดีตลอดอยู่แล้วอะ โอยโอยไม่ไหวทุกคน เพราะเป็นติ่งแฮร์รี่ เป็นแฟนคลับแฮร์รี่ ก็คือโอยไม่ไหวอะทุกคน ก็สำหรับภาคนี้ชอบมาก ชอบมาก ชอบมาก ชอบทุกฉาก แล้วก็แบบเกิดการสูญเสีย คือไม่อยากให้เกิดเลยอะ ทุกการสูญเสียทุกคน เนาะ แบบเป็นตัวละครที่แบบเราชอบมาก คือแบบ อืม น่าจะช่วยชีวิตได้ตอนนั้นอะที่เราคิดนะแบบทำไมช่วยไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยแบบ โอ้ยแบบ สงสารนะ ไม่อยากให้ตายทุกคนแบบ ไม่โอเคเลยนะ แต่แบบก็อยู่ในความทรงจำตลอดไปนะ เออ เราเชื่อว่าใครที่ดูฉากเนี้ย ตอนจบของภาคเนี้ย จะต้องแบบ <gasps> ฮะ จริงโหจริงโหจริงโหไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเลย เพราะว่าแบบเราชอบตัวละครตัวนั้นมากๆๆก็ทุกคนก็คงจะชอบเหมือนกันเนาะ เพราะว่าแบบเป็นตัวละครที่ โอ๊ย รักแฮร์รี่มากอะ เป็นคนที่รักแฮร์รี่มากๆอีกคนนึง อืม เอาจริงๆคนที่รักแฮร์รี่ก็คือทยอยตายจริงๆตั้งแต่แบบ โอ้โหภาคไหนอะ เออ ตั้งแต่แรกเลยอะพ่อแม่ตายแต่ตอนแรกเลย แล้วก็ ทยอยตายกันมาแบบหลายคนมากจนแบบ เออ ก็ไม่อยากให้ใครสูญเสียแล้วนะ ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแล้วนะ แต่แบบ <laughs> ด้วยความที่ดู เจ็ดจุดสอง มาแล้ว อืม คนตายเยอะมากทุกคน เจ็ดจุดสอง จะบอกว่าคนตายเยอะมาก ก็สำหรับภาคนี้ขอเมาส์ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเมาส์ เจ็ดจุดสอง กันต่อในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่ง เจ็ดจุดสอง คนตายเยอะมาก คนตายแบบโอ้โหฮาฮือมากแล้วแบบ เป็นตัวละครที่เราชอบด้วยอะทุกคน ก็คือแบบโอ้โห แล้วไม่ไหวทุกคน คนตายเยอะ เออ แล้วก็แบบต้องมานั่งลุ้น ตอนนั้นนะที่ยังดูไม่จบนั่งลุ้นว่าใครจะตายบ้าง ใครจะตายบ้างแบบ ใครจะตายบ้างแบบไม่ได้อยากให้ตายอ่ะ เป็นใครจะตายบ้างที่แบบไม่อยากให้ตายเลย ก็เดี๋ยวมาเมาส์กันค่ะว่าภาคที่เจ็ดนะคะ เจ็ดจุดสอง ตอนจบจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เรามาเมาส์ Fantastic Beasts กันนะคะ ก็มาเมาส์สัตว์มหัศจรรย์กันเนาะ สนุกเหมือนกันค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้บูมบีมขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะคะ เมาส์คอแห้งแล้วตอนนี้อยากกินน้ำมากนะคะ ก็ใครนะคะที่ชอบ Harry Potter มาเมาส์กันมาเมาส์กันทุกคนก็ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe ช่องของบูมบีมด้วยนะคะ แล้วก็มาเมาส์กันด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย